ร่วมส่งต่อความดีโดย โครงการทำดีทุกวันจาก ดี แท็ก ร่วมส่งเสริมการทำความดี โนเกีย ซี เจ็ด บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
เมื่อผมเห็นน้องๆสองคนนะครับที่มีลูกกันแล้วนะครับผมก็คิดว่า น้องๆเขาเป็นเอ่อเขาผิดพลาดไปแล้ว เขาไม่สามารถที่จะย้อนกลับแล้วมาที่ จะแบบให้ชีวิตแบบของเขาอะมีการงานที่ดีขึ้นได้เพราะตัวเขาเองอะต้องมีลูกที่ต้องรับผิดชอบ
ถ้าสมมุติว่าถ้าน้องโตขึ้นจนแบบที่ไม่ต้องมาเลี้ยงดูอยู่ตลอดเวลานะครับน้องอยากจะไปตามหาอนาคตต่อไหมครับคือจะไปเรียนต่อเพื่อจะมาเป็นครูต่อไหมครับ
หนูถ้าเรียนจบแล้วหนูว่าจะไปทำงานแล้วค่ะ
อ๋อ
ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วน้องล่ะลูก
แล้วแล้วลูกอะครับ
แม่ แม่เขาบอกว่าแม่เขาจะดูให้ถ้าเดินได้แล้ว
มันเหมือนชีวิตของหนูเลยแล้วหนูต้องคิดกับแม่ตลอดเวลาว่าแม่ ไม่เคยแบบไม่เคยรักหนูเลยอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเอาไปไว้กับยายอย่างเงี้ยทั้งๆที่แม่รักหนู รักแต่เขาจำเป็นเขาก็อยากอยู่กับเรามากคือเขาต้องไปทำงานหาเงินถ้าแม่ไม่เป็นคนหายังไงเราก็ไม่มีไม่มีกินไม่มีอยู่มาจนถึงทุกวันนี้อะค่ะอยากบอกว่าถ้ายังไม่พร้อมหรือแบบว่าครอบครอบครัวยังไม่แบบ วุฒิภาวะของเราอะยังไม่พร้อมที่จะมีลูกหรืออายุยังไม่ถึงขั้นที่จะแบบเลี้ยงดูลูกได้ค่ะอย่าคืออย่าเพิ่งเพิ่งมีเลยค่ะเพราะว่า สงสารเด็กอะค่ะที่เขาแบบเกิดมาก็ไม่อยากให้ใครต้องเป็นเหมือนหนูที่ต้องคิดแบบแต่ก่อนก็เคยเกลียดแม่ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้คิดอย่างนี้แล้ว
ส่วนตัวผมเองคือพ่อแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงตัวผมอะไรมากผมก็อยู่ตัวคนเดียวตลอดแต่ถ้าเกิดว่าเด็กคนหนึ่งได้ไปฝากเลี้ยงเนี่ยการที่ขาดพ่อแม่มันขาดความอบอุ่นอยากเจอพ่อแม่นี่คือความคิดหนึ่งเลยคือพ่อแม่เราไปอยู่ไหน ไปทำอะไรรักเราอยู่หรือเปล่ามันทำให้เป็นความทุกข์นะครับทุกข์ใจมากนะครับตอนเด็กๆผมโดนบ่อยครับเล็กๆคือ แม่ทำงานพ่อก็ไปทำงานต่างคนต่างทำงานไม่มีเวลาจนโดนล้อว่าแบบ ลูกพ่อทิ้งลูกแม่ทิ้งอืจำได้ตั้งแต่เด็กๆอ่ะเจ็บมาก
มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆไหมคะ
ก็ขอฝากเพื่อนๆบอกว่าเรียนให้จบก่อนก่อนจะคิดมีครอบครัวค่ะ
ค่ะน้องทั้งสองคนก็จะได้รู้หลายอย่างเนาะว่ามีไหมโรงเรียนสอนไหมก็สอนใช่ไหมคะ คนที่อยู่ใกล้ตัวเขาก็สำคัญไหมก็สำคัญโดยเฉพาะเพื่อนกับ ผู้ปกครองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราคงจะได้เรียนรู้แล้วว่าใครบ้างที่เราที่ควรจะชวนเขาคุยในเรื่องนี้ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเราจะต้องช่วยกันช่วยกันบอกเพื่อนบอกคนนู้นบอกวิธีการ คุมกำเนิดแบบถูกต้องอะไรที่จะดีที่สุดตอนนี้นะคะพี่ดีที่สุดเลยก็คือสำหรับวัยนี้คือถุงยางอนามัย ป้องกันการติดลูกป้องกันการติดโรคได้นะคะที่ฝากไว้เนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรนะพี่เป็นกำลังใจให้ตลอด พี่คิดว่าถ้าน้องมีลูกมันก็ มันก็ไม่ได้ทำให้อนาคตเราหยุดนิ่งขนาดนั้นนะนะสู้ๆจริงๆเรายังเป็นครูได้อยู่เรายังเป็นครูได้อยู่
ครับพี่ก็หวังว่า สิ่งที่น้องๆให้พวกพี่ในวันนี้จะทำให้เกิดประโยชน์กับคนในประเทศขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ความผิดพลาดในครั้งนี้จะเป็นเหมือนบทเรียนให้ใครอีกหลายคนได้เกิดจิตสำนึกและรู้รักอย่างถูกวิธีรักดีไม่มีท้องนะครับ
เป็นไงครับหลังจากพอมาลงพื้นที่จริง
รู้สึกแบบสลดใจครับเหมือนผู้ชายก็อยากบอกว่า เราก็ควรมีความรับผิดชอบครับ
อาจจะเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะคือในฐานะผู้ชายเนี่ยควรจะมีความเป็นสุภาพบุรุษด้วยนะ
อยากจะถามว่าพี่ม่อนจะมีแนวทางการแก้ปัญหาไงครับ
ที่ผ่านมานะคะที่ที่เราทำไปคือเราล้อมรั้วชุมชนด้วยรักนะคะทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม
อีกสิ่งหนึ่งก็ เยาวชนนะครับก็คือเราให้ชุมชนนะครับเป็นคนคัดเลือกครอบครัวนะครับ ที่สามารถจะเป็นตัวอย่างให้ได้ในแต่ละหมู่บ้านนะครับซึ่งในแต่ละหมู่บ้านจะมีหนึ่งครอบครัวกับหนึ่งเยาวชนเราก็ให้เป็นวิธีที่ให้เขามาเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนในพื้นที่
นะฮะอันนี้คือเป็นเป็นโมเดลตัวอย่างนะแล้วน้องๆเป็นไงบ้างฮะได้ข้อมูลตรงนี้ไป
เดี๋ยวจะรีบออกกลับไปเขียนแผนงานของเราครับเพื่อจะเอามาอบรมน้องๆเยาวชนทีครับ
โอเคนะครับน้องๆก็เต็มที่ไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะครับคุณพี่มนัสและก็คุณพี่ม่อนด้วยนะครับจากสาธารณสุขและก็สถานีอนามัยนะครับประจำตำบลด้วยขอบพระคุณมากๆครับ
เอาละครับอาทิตย์หน้าเรามาดูกันต่อครับว่าหลักสูตรค่ายรักดีของน้องๆทีม ดี สอง จะออกมาเป็นยังไงตอนนี้เราไปดูทีม ดี หนึ่ง กันครับว่าทำภารกิจกันไปถึงไหนแล้ว
ครับตอนนี้นะครับ ผมกับน้องๆทีม ดี หนึ่ง นะฮะคิดดีไม่คิดโกงเรามาอยู่กันที่
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
อ่ามาแล้วนะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับแต่ว่าเอ๊ะ เรามาทำไมกันที่นี่ครับ
เรามาสร้างกระแสให้กับทีม ดี หนึ่ง ของเราค่ะ
นี่เรียกว่าจะต้องมาสร้างกระแสกันนิดนึงนะฮะว่าทีม ดี หนึ่ง ของเราเนี่ยมีอะไรดีกว่าที่หลายๆคนคิด ทำให้เขาเห็นนะฮะว่าเรื่องราวของการคอร์รัปชันเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนอ้าวตอนนี้งั้นพร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมก็ลุยกันเลยดีกว่าครับ อ้าวพร้อมดีหนึ่งพร้อมพร้อมฮิปโปพร้อม
ฮิป ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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  ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
พวกเรา
ดีหนึ่งคิดดีไม่คิดโกง เย้
ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสร้างกระแสนะครับที่น้องๆทีม ดี หนึ่ง นะฮะเขาจะมาให้ข้อมูลแต่ว่าก่อนที่จะให้ข้อมูลกันเนี่ยต้องทำให้คนสนใจก่อนต้องทำให้คนหยุดมองก่อนว่าเฮ้ย เขาทำอะไรกันอยู่หรือเปล่านะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านการคอร์รัปชันนี่ต้องสร้างกระแสกันก่อนนิดนึง คอร์รัปชันคือการโกง
คอร์รัปชันคือความไม่พอเพียงคอร์รัปชันคือความโลภ
คอร์รัปชันคือความฉ้อฉล
คอร์รัปชันคือปีศาจร้าย
คอร์รัปชันคือความไม่ซื่อสัตย์
คอร์รัปชันคือความมืดมนคอร์รัปชันคือการทำลายชาติพวกเรา
ดีหนึ่งคิดดีไม่คิดโกง
ครับตอนนี้บนสะพานลอยนี่เรียกว่าทำมาประมาณนึงแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตย้าย location บ้างขออนุญาตย้ายลงไปข้างล่างบ้างนะครับ
นับเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆที่ช่วยปลุกกระแสต่อต้านการคอร์รัปชันให้ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาเกิดความสนใจได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับเรียกว่างานนี้ทำดีไม่มีอาย
คนก็สนใจอยู่นะคะเขาก็มองนะแต่แบบยิ่งมองยิ่งดีอะค่ะมันไม่มันอายก็ยอม แต่เขาแลกกับการที่เขาแบบได้รู้จักเราแล้วก็ได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอะค่ะ
D Ambassador ผู้ความดีแห่งประเทศไทยความดียิ่งพูดยิ่งทำยิ่งมีพลัง
เมื่อสักครู่นะครับขึ้นไปเต้นบนสะพานลอยกันก็แล้วนะฮะฮิปโปฮิปเปอร์อะไรกันมากันเต็มไปหมดเลยแล้วก็พูดถึงผลเสียสิ่งร้ายๆเกี่ยวกับการคอร์รัปชันไปแล้วคราวนี้เดี๋ยวจะทำอะไรต่อครับ
ต่อไปนะครับเราก็จะออมแรงเพราะพวกเราเสียงแหบไปหมดแล้วจะเดินแจกบัตรใช่ไหมพี่
อ่าแล้วแจกบัตรกัน
ใครที่สนใจนะครับในส่วนของเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อต้านคอร์รัปชันของ ดี หนึ่ง นะฮะก็รับไปแล้วเข้าไปดูตรงนี้เนี่ยมีเรื่องของรายละเอียดแล้วก็มีนี่สติ๊กเกอร์ด้วยอ่า
สติ๊กเกอร์นี้เราจะมาแจกตามร้านค้า
แปะตามตู้ต่างๆ สมมุติว่า
ให้เขามาเข้าร่วมเป็นเครือข่ายความดีของเรา
ใช่แล้วถ้าเกิดเขาไม่มีตู้เตอร์อะไรนะครับเราก็จะแปะไปที่สินค้าของเขาเช่นขายมูขายมะม่วงเราก็จะแปะไปที่มะม่วงนะครับใครซื้อมะม่วงไปเฮ้ยนี่มะม่วงดีหนึ่งนี่นะ เฮ้ย
เปลี่ยนโลกนี้ของเธอให้สดใส เป็นความหวังให้เธอเมื่อใดเธอท้อใจเป็นแสงนำทางเมื่อเธอไม่เห็นใครโปรดเชื่อใจและจงมั่นใจ จะเอาโลกที่สดใส มาฝากเธอ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจในการสร้างกระแสตรงนี้ถามหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
สบายค่ะสบาย
ทุกคนนะฮะก่อนที่จะตอบนะครับมีการคิดนิดนึงเหนื่อยไหม สบายสบาย <laughs> นะฮะเห็นว่าเรียกว่าทุ่มเทเต็มที่เรียกว่าใช้พลังเสียงแล้วก็เดินลุยกันไปแบบโอ้โหไปตามจุดต่างๆเลย
พลังใจอย่างมาก
พลังใจเต็มที่ตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ภารกิจเล็กๆน้อยๆพวกเขาเนี่ยยังต้องไปทำอะไรกันอีกมากมายจริงๆนะฮะ
พี่โจครับ
ยังไงก็
เหมือนกับภารกิจเนี้ยมันเหมือนกับเป็นหยดน้ำหยดหนึ่งซึ่งเป็นหยดแรกที่เราเพิ่งปล่อยลงไปลงในน้ำแล้วต้านแรงกระเพื่อมครั้งแรกแล้วตอนนี้เดี๋ยวคอยรอดูแรงกระเพื่อมครั้งต่อต่อไป
คลื่นความดีของพวกเขานะครับน้องๆทีม ดี หนึ่ง คิดดีไม่คิดโกงจะแผ่ขยายไปได้ไกลสักแค่ไหนยังไงก็ต้องติดตามให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะครับพวกเราคือ
ดีหนึ่งคิดดีไม่คิดโกง
เย้
สอ งมือ จะทำพร้อมหัวใจ ไม่ยอมถอยหลังทุ่มเทมันไปเพื่อสิ่งที่ดีที่หวัง
แต่ตอนนี้ถึงเวลาต้องกลับมาวางแผนสรุปงานกันก่อนแล้วล่ะครับว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรกันต่อไป
ก็ตอนนี้เราทำสกอตสตาร์เสร็จแล้วเป็นหนังสั้นเรื่องแรกของเราฉายเชียงใหม่ไปแล้วแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราทำอะไรกันต่อดีมีใครมีความคิดเห็นไงบ้าง
เกยูเก
เออพี่ พี่ ผม พูดตรงๆนะครับผมอยากกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว
เอาเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ยทำไมจู่ๆหนุ่มเฟรมของเราถึงอยากจะกลับบ้านขึ้นมาซะอย่างนั้นและเพื่อนๆจะทำยังไงกันต่อล่ะครับสัปดาห์หน้าเรามาชมกันต่อครับ